เคสนี้ก็คือผมส่งงานเสร็จแล้วครับ แล้วก็ตั้งค่าโทรศัพท์อยู่ นะ และทีนี้ก็มีคนเดินเข้ามาถามผมว่า จะส่งของเนี่ยต้องทำยังไงทำให้เป็นอะไรเงี้ย สุดท้ายคุยไปคุยมาก็เลย เขาจ้างผมไป เออ ผมก็เออช่วยช่วยกันไปวะ แต่ว่าถามว่าคุ้มไหมก็ไม่คุ้มนะ แต่ก็นั่นแหละก็ช่วยกันไป ก็ที่เหลือก็ตามคลิปเลยครับ อืม
อืม นี่คือแม่งขยายแล้ว
โอ้โห ส่งของส่งพี่
มันจะแก้อีกยังไงวะ
พี่เขาเรียกโมส่งของเรียกกันยังไงเรียกไม่เป็น
เออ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 โบโบมันส่งคนไม่ใช่เหรอพี่
พี่พี่ส่งไอ้มันเขาเรียกอะไรส่งกันนะพี่ส่งได้ปะ
เออแล้วผมต้องไปส่งไหนอะพี่
ก็ฟอร์มอ่ะเดี๋ยวหนูโอนให้
ฮะ ตรงไหนนะพี่
ท็อปฟอร์มอ่ะร้านเรา ท็อปฟอร์มเนี่ยเดี๋ยวอ่านก่อนนะ เนี่ย
ในบางกรวยนี่เหรอครับ
ไม่ไม่ไม่บางใหญ่
บางใหญ่ บางใหญ่ต้องต้อง add เฟซ add ไลน์แล้วละมั้งพี่ผมไม่รู้ทาง
นี่นี่เขาหนูหนูเรียกไม่เป็นให้เพื่อนเรียกเพื่อนแม่งที่อะไรก็ไม่เนี่ยค่ารถอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรเนี่ยมันเนี่ยมันเรียกเงี้ยมันนานแล้วมันไม่มา
อ๋ออ๋อแต่เรียกไปแล้วเหรอครับ
ไม่มันไม่มาหนูจะเอานี่แล้วเขารีบ
เออแล้วพอพอมีแผนที่มีอะไรให้ผมไหมอะ
ยาซื้อยา นี่ไง เที่ยว ที่แรกไหล
ไลน์เหรอ ไม่ค่อยได้เล่นไลน์
ประมาณไหนโชว์แล้ว
อ่าชื่อร้านอะไรนะครับไอไอไทย
ท็อปท็อปฟอร์ม
ภาษาไทยเลยเหรอครับหรืออังกฤษ ไทยหรืออังกฤษอะพี่อังกฤษอ๋อ Top F R Form Top Form Restaurant อันนี้เหรอพี่
ใช่ใช่ใช่
โหไกลอยู่นะ ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่
เป็นเหมือนไอ้ผับเนี่ยพี่อ๋อ สิบหกโล แล้ว แล้วถ้าผมไปนี่ผมได้เท่าไหร่อ่ะ
พี่พี่คิดยังไงอ่ะ
อ่าถ้าถ้าราคาในแอปมันเท่าไหร่อ่ะ
หนูไม่รู้เรื่องเนี่ยมันบอกเก้าสิบสองบาท
เก้าสิบสองเหรอ
อ๋อยัง
อ๋อร้อย ร้อยร้อยหนึ่งได้อ่ะ
พี่พี่เอาเฟซหรืออะไร
อ่าถ้าเฟซได้ไหมอ่ะ
แป๊บนึงได้ได้ได้
ผมไม่ค่อยได้เล่นไลน์ เฟซมัน add ยังไงอะพี่
เอาพี่เอา
อ่าให้ผม add ไปหรือว่า
พี่อันหนูก็ได้พี่เอาพี่อันหนูก็ได้ ง่ายดี ก็มาเยียทีถึง
อ่า
ว่าแป๊บนึงเดี๋ยวโทรไปเดี๋ยวไปเรียกมันนี้ก่อนปลุกมันก่อนเดี๋ยวพี่ค่อยไปเดี๋ยวปลุกมันก่อนแล้วพี่ค่อยไป
ชิบหายหาไม่เจอ
เขาไปรับยังไง มีได้โทรมาให้เอาให้มีได้หมดเลย
คนไหนวะเนี่ย นี่ใช่ไหม อ่าฮะ
เอาสิ คุยมันให้แล้วเนี่ย
อ่า
พี่ไปรับ
ไปแล้วคือ add ไปแล้วอ่ะ
รถตาลงเนี้ย
ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ
ส่งของให้แฟน
อ้าว
ดูหมากันเดี๋ยวเร็วเดี๋ยวพี่ไปรับเรียกว่าสัก
อ๋อนี่ไงปึ๊บโอเค
ไปคอนโดไง คอนโดออยไงไปรับไอ้มารีไงจ้ะ
อือฮึ
แล้วทำอะไร
อ่าฮะแล้ว
เขาไม่ใช่มันที่นี่เลย เออหนูลองนี้นะ
ครับพี่แล้วยังไงต่อครับ add แล้วพี่ add แล้ว
อะไรจ้าทักมาแล้ว
ครับผม ครับครับ
อ่าเดี๋ยวคนทักมา
อ๋อโอนเลยเหรอครับ
เดี๋ยวจะมีคนสวยๆออกมา
คน ครับ
แฟนหนูก็ได้ พี อาร์ แต่ว่า มันมันกลับไฟไม่รู้ดิ
สิบหกโลเหรออ่ารีบแค่ไหนอะพี่
ออกไม่ได้อะ ถ้ามันมันรอละมันมันจะกลับบ้านแล้วไม่สบายอ่ะ
สิบหกโล สิบหกโล
กี่นาทีเดี๋ยวหนูบอกเขา
สักสี่สิบนาทีได้พี่ประมาณไม่เกินสี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบนาทีอะประมาณ
หนูหนูบอกเขาครึ่งชั่วโมงนะ ขอบคุณครับพี่ ก็เดี๋ยวพี่ทักมาหนูบอกให้เขาออกมา
อ๋อได้ครับ
มันให้หนูไปไม่รู้ป่ะแต่ว่าหนูไปไม่ได้ ถ้าไปก็ดีกันแหละแต่ว่าหนูว่าสึกไปคุยกับแฟนใหม่ที่มันเลิกเนี่ยหนูมาตอกเขามันไอ้นี่หนูก็สงสารมันไงแต่ว่ามันอาจจะดีกับหนูแหละแต่เออช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยขอโทษมันเราเลือกเพื่อนมันก็เสือกเรามีอะไรก็บอกแค่ว่าเออจะไปเฮี้ยที่เขามาหึงเฮี้ย
ไว้ <laughs> ครับผม
ง่ายหล่อนะทอมคนนี้โคตรหล่อเลยนะ มันไม่เอา ขอบคุณมากพี่เดี๋ยวหนูบอกเขา
ครับผม <laughs> เดี๋ยวรีบไปเลยครับ
เดี๋ยวหนูให้เขาออกมาพี่โทรมาหนูให้เขาออกมาหรือว่าพี่ก็เอาเบอร์มันไปก็ได้
ครับผม อ่า
เอออยู่หนูใส่ในเฟซ
อ่าส่งในแชทได้ไหมอะครับโอเคขอบคุณนะครับ
โทรมา
ครับผม
ตาลิสอ่ะ
กูก็ต้องรีบประเด็นนั้นแหละ
ก็หลังจากรับงานเขามานะครับ ก็ผมก็เลยรีบไปส่งออเดอร์ผมก่อนนะ พอดีผมมีออเดอร์ส่วนตัวเองด้วยแหละ ก็เลย ขออนุญาตส่งออเดอร์ตัวเองก่อนนะครับ แล้วก็รีบไปส่ง งาน ที่เขาจ้างผมมาเมื่อกี้ โอ้โห ไปกลับรวมแล้วก็สามสิบกว่าโลนะ ได้ร้อยเดียวเอง เออ
ก็รอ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  รอรอโอ้โห เออโอ้โห โอ้โห แล้วกูต้องเอาให้ใครวะเนี่ยยังไงวะ ร้อย ครับผมขอบคุณครับ
ก็ส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แต่ก็ยังงงอยู่ว่าเขากล้าเรียกงานแบบนี้ได้ไง เพราะว่ามันอันตรายมากเลย คือ มันเสี่ยงที่จะโดนขโมยของได้ง่ายๆเลยนะครับ แต่ว่าของมันเป็นแค่พวกยาแก้ไอ ยาน้ำแก้ไอ ยาแก้หวัดอะไรพวกนี้แหละนะ แต่ก็นั่นแหละ ก็ไม่คุ้มหรอก ไปกลับ สามสิบกว่าโล ผมได้แค่ร้อยเดียวเอง ก็ถือว่าช่วยๆกันไปครับ อืม